การปล่อยปลาเสริมดวงก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งในการทำบุญเพื่อเสริมสิริมงคลแก่ตัวเองและเจ้ากรรมนายเวร รวมไปถึงยังเชื่อกันว่าจะช่วยสะเดาะเคราะห์ร้ายให้กลายเป็นดีได้อีกด้วยค่ะ แต่ปลาแต่ละชนิดมีความหมายอย่างไร และควรปล่อยจำนวนกี่ตัว และต้องสวดบทไหนอย่างไร วันนี้รู้หรือไม่ได้รวมมาให้แล้วในคลิปนี้เลยค่ะ มาเริ่มกันที่ปล่อยปลาเสริมดวงตามวันเกิดนะคะสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ ควรปล่อยปลาจำนวน 6-9 ตัว หรือหากใครที่อยากเสริมดวงเป็นพิเศษ เพื่อส่งเสริมให้เรื่องการดำเนินชีวิตลื่นไหล และคล่องตัวมากยิ่งขึ้น ก็แนะนำนะคะให้ปล่อยปลาไหลจำนวน 6 ตัวค่ะ คนที่เกิดวันจันทร์ ควรปล่อยปลาจำนวน 15 ตัว แต่หากใครที่อยากเสริมดวง ก็แนะนำว่าให้ปล่อยนกเป็นจำนวน 15 ตัว เพื่อให้ชีวิตมีความเจริญก้าวหน้ามากขึ้นค่ะ คนเกิดวันอังคาร ควรปล่อยปลาจำนวน 8 ตัว แต่หากใครที่อยากเสริมดวง ก็ขอแนะนำให้ปล่อยหอยขม ส่งเสริมให้ชีวิตร่มเย็นเป็นสุข คนที่เกิดวันพุธกลางวัน จำนวนปลาที่ควรปล่อยคือ 17 ตัว และสำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางคืน จำนวนปลาที่ควรปล่อยก็คือ 12 ตัวค่ะ ซึ่งปลาที่แนะนำให้ปล่อยเพื่อเสริมดวง ก็คือการปล่อยปลาไหล เพื่อส่งเสริมให้ชีวิตลื่นไหลและคล่องตัวมากขึ้นค่ะ คนเกิดวันพฤหัสบดี จำนวนปลาที่แนะนำสำหรับการปล่อยปลาก็คือ 12 ตัว สำหรับใครที่อยากเสริมดวงนะคะ ให้อายุยืนยาวมากขึ้น ก็ขอแนะนำให้ปล่อยเต่าค่ะ คนเกิดวันศุกร์ จำนวนปลาที่แนะนำให้ปล่อยคือ 21 ตัว โดยปลาที่แนะนำเพื่อเสริมดวงของคนเกิดวันศุกร์คือ การปล่อยปลาหมอ 21 ตัว เพื่อเสริมให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่เจ็บไม่ป่วยค่ะ คนเกิดวันเสาร์ แนะนำให้ปล่อยปลาจำนวน 10 ตัว แต่สำหรับใครที่อยากเสริมดวง ให้มีการใช้ชีวิตได้คล่องตัวมากขึ้น ก็แนะนำให้ปล่อยปลาไหลจำนวน 10 ตัวนั่นเองค่ะ ความหมายของการปล่อยปลาแต่ละชนิด ปลาไหล การปล่อยปลาไหล โบราณเชื่อว่าจะช่วยให้การเงินการงานและการเรียนราบรื่น เพราะการปล่อยปลาไหลลงแม่น้ำเปรียบเสมือนการปล่อยให้การเงินการงานการเรียน รวมถึงสิ่งต่างๆในชีวิตลื่นไหลไปตามแม่น้ำได้อย่างราบรื่น ไม่มีติดขัดนั่นเองค่ะ ส่วนสถานที่ที่ควรปล่อย ควรปล่อยลงในแหล่งน้ำตื้น ที่มีพืชขึ้นรกๆ ป่าหญ้าลอยน้ำ ไม่ควรปล่อยลงแม่น้ำใหญ่นะคะ เพราะว่ามีโอกาสรอดยากค่ะ ปลาช่อน การปล่อยปลาช่อนโบราณเชื่อว่าจะช่วยช้อนเงินช้อนทอง สิ่งที่ซ่อนเร้นอยู่จะได้พบ เพราะตามความเชื่อแล้ว การปล่อยปลาคือการปล่อยเคราะห์ลงแม่น้ำนั่นเองค่ะ ส่วนการปล่อยปลาช่อนออกไปนะคะ โบราณจึงถือว่าเป็นการช่วยช้อนเงินช้อนทอง รวมไปถึงช้อนสิ่งต่างๆที่ซ่อนเร้นอยู่ขึ้นมาอีกครั้ง ส่วนสถานที่ที่ควรปล่อยปลาช่อนเป็นปลาท้องถิ่นของไทย ชอบอยู่ในน้ำที่มีพืชขึ้นรกๆเป็นจำนวนมาก ควรปล่อยตามตลิ่ง ชายคลองที่มีพืชน้ำขึ้น แต่หากใครที่ซื้อมาปล่อยจำนวนมาก ก็ไม่ควรปล่อยรวมในสถานที่เดียวกันนะคะ ควรแบ่งปล่อยให้กระจายตามจุดต่างๆ เพื่อไม่ให้เป็นอันตรายต่อปลาตัวเล็กตัวน้อยที่อยู่ในแหล่งน้ำนั้นด้วยค่ะ ปลาหมอ การปล่อยปลาหมอไทย โบราณเชื่อว่าจะช่วยให้สุขภาพแข็งแรง ปลอดโรคปลอดภัย ไร้โรคภัยไข้เจ็บ เพราะการปล่อยปลาหมอเป็นเหมือนการปล่อยให้หมอเข้ามารักษาสุขภาพ โรคภัยไข้เจ็บ ให้เราสุขภาพร่างกายแข็งแรง รวมไปถึงมีอายุยืนยาวมากขึ้นด้วยค่ะ ส่วนสถานที่ที่ควรปล่อยนะคะ ปลาหมอเนี่ยเป็นปลาที่ชอบอยู่ในน้ำนิ่งค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะจึงอาศัยอยู่ในแหล่งน้ำตื้นที่มีพืชขึ้นรกๆ ไม่ควรปล่อยลงในแม่น้ำลำคลองเพราะถึงแม้ว่าปลาหมอจะสามารถเอาตัวรอดได้ แต่ก็เป็นสถานที่ที่ไม่ชอบ และทำให้ปลาเนี่ยต้องดิ้นรนไปอยู่ในที่ชอบให้ได้ในที่สุด เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะไม่ใช่เรื่องดีสักเท่าไหร่นักค่ะ ปลาสวาย การปล่อยปลาสวายโบราณเชื่อว่าจะช่วยให้เงินทองคล่องตัว เพราะว่าปลาที่มีคุณค่าทางเศรษฐกิจ จึงมีความเชื่อกันว่าจะสามารถทำให้การค้าขายคล่องตัว เงินทองไหลมาเทมาแบบไม่ขาดสายเลยล่ะค่ะ สถานที่ที่ควรปล่อยนะคะสำหรับปลาสวายเนี่ยเป็นปลาไทยที่อาศัยอยู่ในแม่น้ำลำคลองโดยทั่วไปเลยค่ะ หากจะปล่อยแนะนำว่าควรปล่อยตัวที่มีขนาด 3-4 นิ้วขึ้นไป เพราะจะมีโอกาสรอดสูงกว่าปลาตัวเล็ก ไม่ควรปล่อยลงในแม่น้ำใหญ่ เพราะจะมีโอกาสรอดน้อยกว่าปล่อยลงคลองค่ะ ปลาบู่ทราย การปล่อยปลาบู่ โบราณเชื่อว่าจะช่วยทดแทนผู้มีพระคุณ ซึ่งความเชื่อนี้มีมาจากตำนานนิทานพื้นบ้านเรื่องปลาบู่ทอง ที่มีความสอดคล้องกับชื่อตัวละครปลาบู่ทอง ผู้มีอุปนิสัยกตัญญู ทดแทนบุญคุณของผู้มีพระคุณ จึงนำมาเป็นความเชื่อบอกเล่าต่อมากันนั่นเองค่ะ ส่วนสถานที่ที่ควรปล่อยนะคะ ควรปล่อยบริเวณที่เป็นกองหิน หรือวัสดุใต้น้ำ เช่น ขอนไม้ หรือไม้ชายน้ำ และควรปล่อยตัวที่มีขนาดโตหน่อยค่ะ เพราะจะมีโอกาสรอดสูงกว่าปลาบู่ทรายตัวขนาดเล็กนะคะ ปลาตะเพียน การปล่อยปลาตะเพียน เชื่อว่าจะช่วยให้เราเนี่ยมีความขยันหมั่นเพียร และเงินทองต่างๆนะคะ จะไหลมาเทมา ส่วนสถานที่ที่ควรปล่อยนะคะ ควรปล่อยลงในแม่น้ำ คลองที่มีระดับลึกและกระแสน้ำไหลแรง เพราะปลาเหล่านี้เมื่อโตเต็มที่จะเป็นปลาที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่ ดังนั้นนะคะ จึงต้องใช้พื้นที่กว้าง การปล่อยเต่า สำหรับการปล่อยเต่าโบราณจะเชื่อว่าจะทำให้อายุยืนยาวมากขึ้น เพราะว่าเต่าเป็นสัตว์ที่มีอายุยืนที่สุดในโลก โบราณจึงถือว่าการปล่อยเต่าเนี่ยเป็นการต่อชีวิต ให้เต่าจึงทำให้อายุของเราเนี่ยยืนยาวได้เช่นเดียวกับเต่าด้วยค่ะ ส่วนสถานที่ที่ควรปล่อยนะคะ ควรสังเกตว่าเต่าที่ปล่อยเนี่ยเป็นเต่าประเภทไหน ซึ่งหลักๆแล้วนะคะ จะมี2แบบก็คือเต่าบกที่มีกระดองนูนสูง ไม่สามารถอยู่ในน้ำได้นะคะ ไม่ควรเอาไปปล่อยในน้ำนะ เพราะว่าอาจจะทำให้ตายได้ ในขณะที่เต่าน้ำซึ่งเป็นกระดองค่อนข้างแบนค่ะ จะมีผังผืดระหว่างนิ้วเพื่อใช้ในการว่ายน้ำโดยเฉพาะ ควรปล่อยในพื้นที่ที่มีน้ำเป็นส่วนใหญ่ แต่มีที่ว่างให้ขึ้นมาพักหายใจได้บ้างเช่นกันค่ะ และการปล่อยนก การปล่อยนกนะคะ โบราณเชื่อว่าจะทำให้ชีวิตมีความก้าวหน้ารุ่งเรือง ช่วยป้องกันในเรื่องของการสูญเสียทรัพย์สินได้ เพราะถึงเวลานกบินไปแล้วไปลับ ถือเป็นการปล่อยนกไปแทนทรัพย์สินหรือว่าข้าวของที่เสียหายนั่นเองค่ะ ส่วนสถานที่ที่ควรปล่อยนะคะ ควรปล่อยในป่า ปล่อยในพื้นที่ที่เป็นธรรมชาติที่มีแหล่งอาหาร ไม่ควรปล่อยนกเอี้ยง หรือนกที่จับมาขายนะคะ คำอธิษฐานในการปล่อยปลา ตั้งจิตเป็นสมาธิ แล้วท่อง นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ข้าพเจ้า ชื่อ นามสกุล เกิดวันที่ เดือน พ.ศ. อายุ ได้ปล่อย จำนวน เพื่อให้เป็นที่พึ่งแก่ตนเอง และอุทิศกุศลให้แก่ศัตรูและเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ตัวที่เป็นที่พึ่ง ขอให้นำความสุขและโชคลาภให้ข้าพเจ้า ตัวที่ให้ศัตรูและเจ้ากรรมนายเวร จงนำเอาสัพพทุกข์ สัพพโศก สัพพโรค สัพพภัย สัพพเคราะห์เสนียดจันไร ออกไปจากตัวข้าพเจ้าตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ขอให้พระแม่ธรณี พระแม่คงคา เทพเทวา เจ้าที่เจ้าทาง และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงเป็นสักขีพยานในกุศลเจตนาของข้าพเจ้า และคุ้มครองสัตว์ทั้งหลายให้รอดปลอดภัย จนสิ้นอายุขัย ด้วยอำนาจบุญแห่งกุศลผลบุญนี้ จงสะเดาะเคราะห์ร้ายของข้าพเจ้า ให้กลับกลายเป็นดี มีแต่ความร่มเย็นเป็นสุข ประสบความสำเร็จ สมหวังในสิ่งที่ปรารถนา เจริญก้าวหน้า มั่งมีสีสุข ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปด้วยเถิด สาธุ และก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเทคนิคการปล่อยปลา ซึ่งนอกจากการปล่อยปลาตามความเชื่อแล้วนะคะ เรายังต้องคำนึงถึงธรรมชาติที่อยู่ของปลาหรือว่าสัตว์แต่ละชนิดที่เราปล่อยด้วยนะ เพราะหากเราปล่อยไม่ถูกวิธีเนี่ยอาจทำให้สัตว์เหล่านี้นะคะ ไม่สามารถดำรงชีวิตอยู่ต่อได้ แทนที่จะได้บุญอาจจะได้บาปแทนก็ได้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ รู้หรือไม่ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ